โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย อยู่กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมรดกไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา พุทธศักราช 2564 จำนวน 167 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยมีนางสาวพิสมัยเกิดผล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากการที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ได้จัดให้มีกิจกรรมการประกวด Best Practices การจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายนั้น โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning มาโดยตลอด และได้รับการสนับสนุนจากบุคลากร ผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่น มาให้ความรู้แก่นักเรียนและคณะครู ทำให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สามารถลงมือปฏิบัติสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและบริบทของโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ผู้รับผิดชอบคือ นางวรรณิดานวริศโลหะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา และวิทยากรพิเศษคือ นางสาววรีวรรณขนงนุช ข้าราชการบำนาญ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนเมืองเฉลียง นำเสนอในเรื่อง การประดิษฐ์ตุ๊กตาน้อยพวงกุญแจ โดยมีแรงบันดาลใจและรายละเอียดดังนี้ ขั้นตอนการทำส่วนหัว 1. ตัดผ้ายืดสีขาว กว้างประมาณ 4 นิ้ว ยาว 4 นิ้ว นำมาหุ้มลูกปิงปอง โดยใช้ด้ายเบอร์ 20 มัดให้แน่น ซึ่งควรดึงผ้ายืดให้ขยายให้ได้มากที่สุด 2. ทำผมด้วยการพันไหมพรมรอบแกนกระดาษ หรือกระป๋องใบเล็กจำนวนประมาณ 24 หรือ 27 รอบ แล้วมัดตรงกลาง ไว้ถักเป็นเปียตัดเล็มให้สวยงาม 3. ใช้ผ้ากาวทำหมวก โดยตัดผ้ากาวขนาดกว้าง 4 นิ้ว ยาว 7 นิ้ว รีดพับขอบบนล่าง ให้เหลือเป็นหมวกกว้างประมาณ 3 นิ้ว ใช้กาวร้อนติดปลายทั้งสองข้าง เป็นรูปวงกลม จับมุมด้านบนเป็นกลีบ4กลีบ เตรียมไว้ติดตกแต่ง ต่อไปเป็นการทำลำตัวตุ๊กตาค่ะ 1. ตัดผ้ากาวตามแบบกระโปรง แล้วนำไปรีดทับด้วยเตารีด บนเศษผ้าพื้นเมืองที่เตรียมไว้ ใช้กรรไกรตัดตามแนวผ้ากาวให้เรียบร้อย เว้นด้านหนึ่งไว้ประมาณครึ่งนิ้ว 2. ตัดเชือกสีขาว ยาว 14 นิ้ว 2 เส้น สำหรับทำขาและแขนตุ๊กตา พับครึ่งทำขาก่อน แล้วนำไปติดส่วนหัวตุ๊กตา ข้อเสนอแนะในการประดิษฐ์งาน 1. ควรฝึกให้นักเรียนใช้กาวร้อนให้เป็นก่อนลงมือประดิษฐ์ และอยู่ในความดูแลของครูอย่างใกล้ชิด 2. ควรฝึกให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม เปิดโอกาสให้นักเรียนทำงานตามความถนัดของตนเอง เพื่อความสำเร็จของผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเอง และรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และให้นักเรียนตระหนักไว้เสมอว่าการทำอะไรก็ตาม ถ้าเริ่มจากการที่มีใจรักก่อนแล้ว งานทุกอย่างย่อมสำเร็จลงได้ด้วยดีเสมอ